วันนี้เราจะแสดงวิธีตั้งค่า Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ใหม่ กับอุปกรณ์ Apple ที่ใช้งานร่วมกันได้ สำหรับกระบวนการนี้คุณจะต้องใช้อุปกรณ์ Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ และ Apple iPhone หรือ iPad ที่เข้ากันได้ เมื่อติดตั้งแอป Garmin Connect ขั้นแรกเลือกภาษาของอุปกรณ์ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกเพื่อยืนยัน จากนั้นสแกนรหัส คิว อาร์ ด้วยกล้องของคุณบนอุปกรณ์ Apple ที่ใช้งานร่วมกันได้ ที่นี่คุณจะถูกขอให้ลงชื่อเข้าใช้หรือสร้างบัญชีใหม่ สำหรับวิดีโอนี้เราจะลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่แล้ว อ่านและยอมรับข้อตกลงสิทธิการใช้งานสำหรับผู้ใช้ปลายทาง เลือกถัดไป ป้อนข้อมูลส่วนบุคคลของคุณและเลือกถัดไป เลือกเชื่อมต่อเมื่อพบ Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ตรวจสอบให้แน่ใจว่ารหัสผ่านบน Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ และ Garmin Connect App ตรงกัน เลือกจับคู่ แอป Garmin Connect จะถามว่าคุณต้องการอนุญาตการแจ้งเตือนบน Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ของคุณหรือไม่ ตอนนี้ Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ จับคู่กับ Apple iPhone ของคุณแล้ว เลือกถัดไปเพื่อดำเนินการตั้งค่าต่อ เลือกถ่ายโอนเซ็นเซอร์ปัจจุบัน เพื่อถ่ายโอนเซ็นเซอร์จากอุปกรณ์ Edge เครื่องก่อนของคุณไปยัง Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ข้อความจะระบุว่าเซ็นเซอร์ของคุณจะถูกจับคู่กับ Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ของคุณ เลือกถัดไป เลือกถ่ายโอนโปรไฟล์กิจกรรม เพื่อถ่ายโอนโปรไฟล์กิจกรรมที่คุณใช้บนอุปกรณ์ Edge เครื่องก่อนไปยัง Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ คุณจะเห็นข้อความระบุว่าโปรไฟล์กิจกรรมของคุณจะถูกโอนไปยัง Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หลังจากการตั้งค่าเสร็จสิ้น เลือกถัดไป เลือกซิงค์ทันทีเพื่อสิ้นสุดขั้นตอนการตั้งค่า เลือกเสร็จสิ้นเมื่อการซิงค์เสร็จสิ้น แอป Garmin Connect จะแสดงพื้นฐานบางประการของการใช้ Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ใหม่ของคุณ เลือกถัดไปเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมหรือข้าม เลือกดำเนินการต่อเมื่อตั้งค่า Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ กับโทรศัพท์ของคุณแล้ว Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ จะถามหากคุณต้องการเรียนรู้พื้นฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Edge ของคุณ เลือกเครื่องหมายถูกหรือเลือก X เพื่อข้าม คุณตั้งค่าอุปกรณ์ Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ สำเร็จแล้ว เพียงเท่านี้สำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติมโปรดไปที่ support dot garmin dot com ขอบคุณที่รับชม